ข่าวของกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมีการแถลงข่าวเป็น2ประเด็นนะคะ อันที่1เป็นเรื่อง ข่าวดีของประเทศไทยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะ ซึ่งจะมีการ MOU จากคราวที่แล้วเราเคยคุยกันไว้ว่าได้ผลดีในหลอดทดลองใช่ไหมคะในฆ่าไวรัสได้ แล้ววันนี้ก็จะมีความคืบหน้าที่ทำได้รวดเร็วมากนะคะ ว่าจะมีการ MOU อยู่นะคะ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือก็จะเป็นการแถลงข่าวประจำวันถึงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ในช่วงแรกนะคะก็จะเป็นพิธีลงนามความร่วมมือนะคะ ระหว่าง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ องค์การเภสัชกรรม และกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยมีท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เป็นประธานในการ MOU ในครั้งนี้นะคะ ความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นยังไงขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายเรียนเชิญค่ะ
ครับก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะท่านผู้มีเกียรตินะฮะท่านผู้บริหาร นะครับอย่างที่ทราบกันดีว่า ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เราใช้กันมาเป็น first line drug ก็คือยาตัวแรกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแพทย์นะฮะ ทั้งแผนปัจจุบันนะฮะแล้วก็ทั่วไปเนี่ยเราก็ใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปหรือในรพ.สต.ต่างๆเราก็มีการนำ ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ยมาใช้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรเทาอาการไอหวัดแก้ไอเจ็บคออะไรพวกนี้ ยังไงก็ตามเนี่ย เนื่องจากว่าเราเห็นประโยชน์ของยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ย วันนี้ก็ เราพบว่าจากการวิจัยในอดีตเราพบว่าฟ้าทลายโจรเนี่ย สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายนะฮะต้านการอักเสบลดอาการไข้แล้วก็สามารถต้านโคโรนาไวรัสในอดีตเนี่ยโรคซาร์ซึ่งเป็นโคโรนาไวรัสเหมือนกันเนี่ยก็สามารถต้านได้ แล้วก็จากการศึกษานะฮะ จากการโครงสร้างสามมิติของยาแล้วก็เชื้อเนี่ยเขาพบว่ามีการจับกันของโมเลกุลยานะครับที่ทำจากฟ้าทลายโจรแล้วก็เชื้อไวรัสโควิด -19 อันนี้ก็เป็นการวิจัยจากจีนนะครับที่เรานำมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นภูมิปัญญาไทยฟ้าทลายโจรเราก็ใช้กันมานานอยู่แล้ววันนี้เนี่ย เราก็พบนะฮะว่าในฟ้าทลายโจรเองมีสารสำคัญอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่าสารแอนโดรกาโฟไลต์นะฮะ สารตัวนี้เนี่ยถ้าสามารถนำมาสกัดเป็นสารเดี่ยวๆได้ แล้วก็คิดว่ามันมีฤทธิ์นะฮะในการป้องกันไม่ให้เชื้อโคโรนาเข้าเซลล์ สองก็คือป้องกันการแบ่งตัวของโคโรนาไวรัสได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าอันเนี้ยถ้าว่าเราต่อยอดภูมิปัญญาไทยจากฟ้าทลายโจรที่เราใช้ก็เป็นยาสามัญทั่วไปที่เรากินวันหนึ่งเวลาเป็นหวัดเราก็ซื้อจากที่ไหนมาแล้วก็กินป้องกันได้เนี่ยถ้าเรามาเลือกนะครับเป็นสารสกัดแล้วก็สามารถเป็นสารสกัดที่มีสาร แอนโดรกาโฟไลท์เนี่ยที่มี สูงก็อาจจะออกฤทธิ์ในการรักษาในผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรือมีอาการติดโคโรนาไวรัสนะฮะ2019 นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง ท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และท่านผอ.องค์การเภสัชก็ได้มาประชุมเรามี EOC ทุกวันซึ่งเป็นการระดมสมองและก็คุยกันเราก็มีการติดตาม เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆทั่วโลกว่ามีอะไรท่านทั้งสามท่านก็มีความคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงเพื่อพัฒนาต่อภูมิปัญญาไทย ในการวิจัยครั้งนี้เนี่ย เรามีการ ร่วมมือกันเพื่อนำสมุนไพรฟ้าทลายโจรมาใช้ประโยชน์ในการยับยั้งไวรัสโควิด -19 อันนี้ก็เป็นการจัดทำโครงการศึกษาวิจัยประสิทธิผลของยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรในการต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 นะฮะระหว่าง 3 หน่วยงานนี้ ถามว่าอันนี้เนี่ยมันจะต่างกับปกติที่เราใช้ก็คือว่าเราจะเน้นนะฮะในสารสำคัญซึ่งเป็นสารสกัด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลายบริษัทก็ทำสารสกัดจากฟ้าทลายโจรนะทำให้เช่นบริษัทนะฮะสมุนไพรไทยอันฟ้าขาวละออเภสัชหลายบริษัทเลยที่สามารถทำสารสกัดพวกนี้ได้แต่อันนี้เราจะเน้นสารสกัดแล้วเข้มข้นที่สารแอนโดรกาโฟไลท์นะครับวันนี้จะวิจัยตัว